ปัญหา มีปัญหา โอ้โอ้โหโอ้โห โดนเกตค่ะ โดนเกตค่ะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ PremiumGamerTV หลังจากที่หายไปนานนะครับ วันนี้เรามาเล่น Whatever Floats Your Boat กันนะครับ เป็นเกมแบบ ยิงกับบนเรืออะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า อันนี้คือเรือของผมนะครับผมก็ต้องใส่ Pilot Seat นิดนึงมันจะได้ควบคุมได้ แต่มันมีเทคนิคนึงครับเวลาเล่นครับ ขอคนอื่นไปทีม อย่างเงี้ยครับ เกมนี้ก็เป็นเกมเก่าเหมือนกันนะครับ ผมรอคนมาทีมก่อน ทีมดิ ทีมสักทีสิ อ๋อขอบคุณ ผมก็ชวนคนอื่นเข้าทีมผมด้วย โอเค ถ้าใครสงสัยว่าผมหายไปไหนนานนะครับ ผมก็ ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่ เอ้ยเออไม่ ช่วงนี้ผมยุ่งมาก เพราะว่าผมต้องสอบแล้วตอนเนี้ย สอบจบป หก ก็ต้องอำลาเพื่อนแล้วนะครับ อันนี้ อี พี อะไรเนี่ย ไม่ได้อัดนานมากผมจำไม่ได้ ยี่สิบหก ใช่ไหม เออ น่าจะ ยี่สิบหก นั่นแหละ เดี๋ยวค่อยไปดูทีหลัง อืม เราก็ต้องรอให้น้ำท่วมนะครับ ขณะนี้ เมื่อกี้ผมกำลังจะเล่นเกมเลย อยู่ดีๆ ไอ้คนหนึ่งชื่อคังโฮเขาบอกว่า ผมไม่จริงจังเลย ผมต้องจริงจังอย่าง ผมต้องจริงจังแล้ว ผมก็บอก โอเค ปิดท้องแล้วก็รีบมาอัดเลย ถ้าคังดูอยู่ตอนนี้ ฝีมือนายนะคัง ไม่เกี่ยวกับเราเลย เราไม่ได้อยากอัดอะไรมากหรอก คังบอกให้เราอัดเราก็ควรจะอัดนะนะ เพราะก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราเหมือนกัน สิ่งที่ดีสำหรับ YouTube ด้วยก็ บางคนที่ดูผมอยู่เขาก็จะไม่มีค่อยมีอะไรดูเวลาผมไม่อัดแล้วผมจะกระโดดไปวงกลมรอบเรือผมทำไมเนี่ย ถ้าใครสงสัยว่าสร้างเรือไงในเกมนี้ก็กดตัว E ครับ อันนี้ไม้ เอ่อ กระ อะไรก็ไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ตอนนี้เหลืออีกสิบสามวินะจะทั่วครับผมก็มา มานั่งในเรือ อันสวยงามวงเล็บประชดของผมก่อนก็ได้นะครับ โอเค เนื่องจากมันจะมีคน คนมาขึ้นด้วยหรือไม่ ไม่ขึ้นนะครับ การ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวผิดปุ่ม โอเคพร้อมแล้วครับแจ็คพอตหนึ่งหมื่น ถ้ารอดสิบคนก็ได้คนละพันถ้ารอดหนึ่งคนก็ได้หมื่นหนึ่ง ผมนี่รู้สึกเหมือนอยากได้ตังค์ขึ้นมาในทันทีครับ ทำไมเรือผมช้าจังเลยน่ะ นี่ความเร็วสูงสุดแล้วเลย ในเกมนี้ครับพอเราเข้าไปใน fast mode เราก็จะมีดาบนะครับ ระยะใกล้ นัดเดียวก็ตายดาบมั้งผมจำไม่ได้เหมือนกันแหละ มันมีคนนึงไม่รู้เรื่องอยู่ในแชทนะครับเขาเล่นเกมนี้ไม่เป็นอุ้ยสอย เวลามีคนยิงครับนี่คือสิ่งที่คุณต้องทำนะครับ ยิงคืน เออเออเออ เออ เออเออเออโอ๊ยทำไมผมเป็นคนไทยบินได้แล้วเหรอเนี่ย Help me ขึ้นเรือขึ้นเรือให้เร็วที่สุด อุ้ยตาย เกือบจะได้ตังค์ละ โอเคเราก็ต้องไปเกิดที่เรือนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคืนคนนี้ก่อน เรือข้าผมเมื่อกี้อยู่ไหนอะ ไปตาย ทำลายเรือทิ้งเลย โอ้ยยิง ไปตายไปเนี่ยตายไปไกลๆเลย โอเคขับให้หน่อยช่วยขับหน่อยช่วยขับหน่อยคนเอาไม่ช่วยขับ โอเค เราก็ยิงทิ้งได้ครับเพราะกระสุนมันมีไม่จำกัดนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อย่างนี้ก็ยิงโดนสิครับ เล่นเกมนี้เวลายิงแนะนำเมาส์ macro นะครับ เพราะถ้าคุณใช้เมาส์ macro คุณจะทำอย่างนี้ได้ อ่าฮ่าฮ่า ไม่ต้องเมื่อยเลย แต่ถ้าผมใช้มือผมมัน ก็จะได้แค่นี้ครับ เอือเอือ ตายไป แล้วผมจะยิงเรือตัวเองทำไม โอ้ยเรือตั้ง โอ้ยไอ้นี่มันจะไปเอาอาวุธละไม่เป็นไรมันอยู่ทีมเรานี่หว่า โอ้ย เราอัดมากี่นาทีเนี่ยโอ้ ประมาณนึงละ ผมก็ทำคลิปสั้นๆนะเพราะว่าบางคนบอกว่าน่าเบื่อมากเลยเวลาผมทำคลิปยาวงั้นผมก็จะทำคลิปประมาณเจ็ดนาทีแล้วกันนะครับ โอเคอีกสองทีผมจะหยุดอัดละผมจะจบคลิปแล้วเพราะ โอ้ผมชอบทำคลิปสั้นๆมันไม่ต้องตัดต่อนานเกิน คลิปยาวมันตัดต่อนานมากกว่าจะ render กว่าจะทำอะไรเสร็จ intro ผม render เสร็จยังยัง แต่ว่าพอคลิปนี้ขึ้นแล้วคุณก็จะได้เห็น intro ใหม่ของผมนะครับ บางคนอาจจะเบื่อแล้วแต่คุณก็ต้องทนดูไปนะครับ เพราะผมไม่เบื่อครับ การทำ intro เป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่แล้ว <laughs> โอเค ตอนนี้เราก็ต้องรอน้ำท่วมแล้วเราวิ่งไปดูเรือคนอื่นกันเนี่ยครับ สวัสดีครับคุณเกต คุณเปลืองทรัพยากรมากเลยนะครับ การสร้างเรือใหญ่ขนาดนี้ ถ้าผมจอดเรือผมอยู่ข้างๆผมจะเอาปืนมาสอยเลยนะครับ เพราะผมไม่จำ ถ้าผมไม่จำเป็นต้องมีคุณนะครับ เดี๋ยวผมจะชวนคุณเข้าทีมผมก็ได้นะครับ แล้วผมชวนคุณเข้าทีมผมนะครับ รับไหมครับ รับดิ จะจะรับไหม เดี๋ยวตังค์มันก็จะหมดอ่ะ ใช้เปลืองเหรอ เรือคว่ำมาทำไงดี พยายามเข้าไปแล้วกัน อ่ะ เข้าไม่ได้ทำไงดี ดูละ ขึ้นไป อุ้ยนี่เข้าได้ละ เอ้ย เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ ต้องเข้าไปแล้วกดตัว F พยายามยัดตัวเองเข้าไป ผมจะได้ว่าเข้าทาง ใช่ อย่างนี้ อ่า ได้ละ โอเค ทีนี้ผมต้องซ่อมเรือผมก่อน ด้วย ทำไมผมไม่ซ่อมตั้งแต่ก่อน ราวมันเริ่มมันอะ โอเค การซ่อมเรือ เป็นไปตามปกติ มันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะสองฝั่งนี้ แต่เวลาผมจะใส่เกราะ น้ำแข็ง ซึ่งก็มีสถิติว่ามันไม่ใช่สิ่งที่แข็งแรงที่สุดในโลกนะแต่ว่าก็ช่วยได้เลยโอเค เดี๋ยวคนนี้เขาจะขับนะครับ แล้วผมจะยืนยิง นอกจากเกสนี่เขาไม่ยอมเพิ่มเพื่อนผมนะครับ ผมจะผมจะยิงนะครับ อย่างนี้ครับ ก่อนแรกที่คุณต้องทำคือยิงเกาะก่อนนะครับ เอามันยิงอ่ะ มันยิงเหรอ ยิงเหรอ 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 มีปัญหา มีปัญหา โอ้โอ้โห โอ้โห โดนเกตฆ่า โดนเกตฆ่า โอ้โห ผมนี่ไม่โหดเลยนะ โดนเกตฆ่า โอเค เมื่อกี้ไปอยู่หน้าคลิปเรียบร้อยละ เดี๋ยวแป๊บนึงเอาคืนมาก่อน ฆ่าเหรอท้าเหรอท้าเหรอไปตาย เอาหาย เอาใหม่ไม่เป็นไร โอ๊ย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  อันนั้นมันทีมยักษ์นี่หว่า เรือใหญ่ ว่ายมาเหรอ เวลามีคนว่ายมาครับให้ฆ่าก่อนถึงครับ เพราะถ้าเพราะถ้าเขาถึงคุณจะตายนะครับ อ๋อ ไม่ใช่เวลาอัดอ๋อ ทีมเรานี่หว่า <laughs> แล้วผมจะโง่ยิงทำไมเนี่ย อ๋อเฮ้ย ใจเย็น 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 ไอ้คนขับใจ ใจร้อน ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็น ยิง โอเคเราจะไปถึงเรือใหญ่ของทีมเราแล้วครับโอ้โหทุกคนดูทีมมานี่ เรือใหญ่ไหมนะ ใหญ่เกินไปอะเนี่ย ยิงเหรอยิงเหรอยิงเหรอกล้ายิงเรือใหญ่ ตายไป ถ้ามันขึ้นสีเขียวใหญ่ๆแสดงว่าโดนนะครับ คุณไม่ควรยืนนิ่งเลยนะครับ เพราะการยืนนิ่งมันเป็นสิ่งไม่ดีครับมันจะเป็นเป้านิ่งให้เขาเฉยๆเลย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตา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 ยอีกแล้วตายอีกเอื้อไอเพนกวินเอ้ย ทำไมไอคนคนนี้มันไม่ได้อยู่ทีมเราแล้วแต่มันเกิดขึ้นมาบนเรือเราทำไม ไม่รู้ อ๋อผมรู้แล้วเรือนี้ไม่ใช่เรือของทีมเรา แต่ผมต้องการเรือนี้เป็นเรือของทีมเราอะ ผมก็จะฆ่าผมก็จะฆ่าทุกคน บนเรือลำนั้น ตาย <laughs> ขนาดเพิ่งเกิดมายังตายนะครับ โอเคคลิปนี้มันจะโอ้ยเอ้ยเริ่มยาวเกินแล้วเพราะคนเออเออ เออผมขอจบคลิปแค่นี้แล้วคลิปหน้าก็อย่าลืมบอกมาด้วยว่าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรเพราะผมต้อง ทำคลิปมากขึ้นได้แล้วขณะนี้ผมจะปิดเทอมอาทิตย์หน้าแล้วนะครับ ย้ำว่าผมจะปิดเทอมอาทิตย์หน้าอย่าลืมคอมเมนต์มาว่าอยากได้คลิปอะไรบ้างเพราะผมสามารถทำคลิปได้เต็มที่ โอเคนะครับ คลิปนี้มีแค่นี้ก่อนอย่าลืมกด subscribe แล้วก็บ๊ายบายเดี๋ยวทำท่าบ๊ายบายก่อน เดี๋ยวเราเราเอาใหม่เอาใหม่ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็ บ๊ายบาย